ต๋า
กิ๋นกิ๋นตานตาน โบราณว่าไว้ เฮาทำหื้อบ่เป๋นศักดิ์ศรี ทำชั่วลงไป นึ่งทีจะลบล้างความดีตี้เฮาได้สร้าง ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรือง ถ้าพลเมืองทำความดีทั้งนั้น จี
มีได้พ่องมันก็มีเสียพ่อง กิ๋นพ่องตานพ่อง มันจะไปเป๋นหยัง จะไปละตังศีลตังธรรม ไปหันเงินหน้าดำ ไปหันคำหน้าเศร้าอะ คำน้อยหิกะเงินก้าทอง หิกะเข้าก้าของ มากะเอาหูดเน่าอะ วันไหนสูต๋ายเข้าเล่าอะ ตึงบ่ได้อะหยังไปตวย
เอาไปตานเหียหมดแล้วลูกจะกิ๋นอะหยัง
เปิ้นถึงบอกว่ากิ๋นพ่องตานพ่อง
โอ้ย
หากคำน้อยได้ทุกอย่างดังที่คิด ทั้งชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ได้เต้าใดเฮาก็เอาเต้าอั้น ได้พ่องเสียพ่อง มันจะไปเป๋นหยัง กิ๋นกิ๋นตานตานกั๋นไปต๋ามนั้น จีม เอาอย่างป้อกำนัน